มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทย เกมหมากรุกไทยออนไลน์นะ พบกับคุณหนึ่งนะครับ คุณหนึ่ง เป็นหมากขาวนะครับ แต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เลยเหรอ โอ้โห เปิดม้าโยงขวานะครับ ขึ้นไปก่อน ถ้าเกิดเขาทิ่มเบี้ยสูงเนี่ย พวกแต้มสูงเนี่ย เวลาเขาทิ่มเบี้ยสูงมาเนี่ย เขา เขามาแบบมาอย่างดีอะครับ เราจะ เราจะเหนื่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทิ่มกันนะครับ เพราะเขารู้จังหวะกันแล้วนะ นี่เขาบุกไวมากเลยนะ ตั้งพร้อมบุกเลยครับ หมากเขาตอนนี้ นี่ เขามาจับจุดอ่อนตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจครับ อืม ผมกินตัวนี้เลยนะ หลบนะครับ ไม่ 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 ไม่เล่น ไม่เปิดเกมไอ้นั่นนะ เดี๋ยวดึงกลับมาก่อนนะครับ ดึงกลับมาใช้งานก่อน แล้วก็เสีย จะเสียจังหวะ เสียตาเดินไปอะครับ ทำให้เขาบุก ทำให้เขาบุกได้ มากขึ้นนะ มาทางนี้อีกนะครับ เอามานี่เลยให้เขากิน แล้วก็กินครับ จิ้มไล่เม็ดมาผมก็ไม่สนนะครับ สำหรับผม ผมนี่ ทิ้งได้ครับ อืม ไม่ได้หวงขนาดนั้นนะ อืม มันเหมือนเขาจะรู้อะไรสักอย่างนะ เหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่างนะครับ อืม ผูกไว้ก่อนครับ คิดอะไรไม่ออก เดินเข้ากดดันมากเลยนะ อ่า เสียงผมอาจจะไอ้นี่หน่อยนะครับ <coughs> ไม่รู้เป็นอะไรฮะ คอแห้ง ทิ่มมาแล้วนะครับ ทิ่มก็ทิ่มนะครับ ไม่ได้ใส่ใจใดๆนะ เออ เชิญกินนะครับอืม ต้องค่อยๆดูแต้มหน่อยนะตอนนี้นะ ผมไม่ชอบเดินไวไง มันเป็นความเคยชินนะ แล้วพอเดินเร็วๆเนี่ย เพิ่งมาคิดได้ตอนหลังไง พอเดินไปแล้วเพิ่งเห็นอย่างเงี้ย อืม จะกินสองเท่านั้นอีกเหรอนะ ไม่สนนะครับ ถ้าเขากินเม็ดมา กินเม็ดมานะครับผมกินโคนเอาโคนกินกลับไปเขาก็น่าจะเอาเม็ด ตามมาบักอีกนะครับ ซึ่งผมก็กินเลยครับ อืม ถ้าตัวไหนมันจะมาวุ่นวายกับเราเนี่ย เขาจะมาข้างหลังแล้ว นะ เขาจะมาแทงข้างหลังแล้วว่า ช่างมันเป็นอะไรที่แบบ ไอ้นี่มากเลยนะมานี่มา ไม่รู้ผมเดินผิดหรือเปล่านะ ผมเดินมารอก่อนเลยนะครับ อืมเขาต้องกลับไปผูกนะ เดี๋ยวผมลุกไปเลยนะครับ อืมลุกทำทางไปก่อนนะ ไม่งั้นมันไม่ไม่งั้นมันไม่นั่นนะครับ เกมมันไม่ เดินใดๆนะ เสร็จแล้วผมกินม้าเลยครับ กินม้าแล้วแล้วก็แทงโคน นะกินม้าแทงโคน เขาคง ไม่เอาเรือหรือขุนกินหรอกนะ แต้มเขาเข้ามากดดันเราตลอดเวลาเลยเนี่ย อือหือ ถ้าเขาหลบม้า เขาหลบไม่ได้ครับเขาหลบม้าผมกินนี่เลยกินเบี้ยเลย คือไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวตัวใดๆถ้าม้าเขายังอยู่ที่เดิมเนี่ยผมกินม้าก่อนครับ ถ้าเขาหลบม้า ผมกินตัวนี้นะ นะครับ แล้วผมก็ลุกนะ ผมก็กินลุกอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กินอย่างนี้เลยนะครับไม่ถอยนะครับเสียจังหวะนะ กินสองไปเลยนะ นะครับผมไม่ถอยนะ ถ้าผมถอยม้ามาเสียจังหวะ ผมกินจังหวะนี้เลยนะครับ อืมบางทีเล่นมากๆมันมันมันเบลอนะครับ เบลอแล้วก็มองแต้มบางทีแต้มฟรีบ้างแต้ม เดินอยู่ดีก็เดินหลุดบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ควรนี่ครับ อืมเขาต้องกินนะครับ จะแลกไหมแลกอะไรสักตัวไหมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเอาม้ากลับแล้วนะเพราะว่าโคนมัน โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ <laughs> นะครับ ถ้าเขาจะมาจับโคน ใช่ไหมเรือมาจับโคนนี่ผมกินเรือเลยแหละ ถอยหรือว่าถอยม้ากลับมาผูกโคนก็ได้ครับแต่ตอนนี้สถานะ จังหวะแบบนี้ไม่ดีนะครับ ม้ากับโคนผมยืนไม่สวยนะ แต่มันเป็นจังหวะต่อเนื่องในการกินไง ตามตามตามสูตรเลยนะ อืม ผมไปจับม้าไม่ได้นะครับ นี่เขาจะต้องกินผมแล้วนะเห็นไหม แล้วแถมกินลุกได้ม้าด้วยนะ แถมกินลุกได้ม้าด้วยนะครับ ผมต้องเดินให้ดีนะ จังหวะนี้เขาแก้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมต้องเดินเรือแล้วล่ะแต่คราวนี้จะเดินเรือไปตาไหนแค่นั้นเอง มีทางเดียวคือเดินไปลุกเลยนะ เดินไปลุกเขาเอาม้ากินนะครับ ผมก็ม้ากลับมากินผูก ผูกไอ้นี่ไว้ผูกโคนไว้นะครับ แต่เขาต้องเอาอะไรสักอย่างมาแน่นอน มาเพื่อไล่ม้าผมนะ แต่ผมก็ไม่สนนะครับ เพราะว่าผมเดี๋ยวผมดึงเดินโคนขึ้นไปผูกได้ เนี่ยผมก็มาไล่เรือ บ้าง นะ มันต้องยอมเสียสละนะครับ ดีกว่าฟรีนะพูดถึงม้าแลกเรือก็ ก็ยังพอทนนะครับ เพราะผมเก่งม้าด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันบีบนะครับ ใครๆก็อยากจะเอาเรือไว้นะนะพูดถึง คราวนี้ผมก็นี่ เดิน โคนขึ้นไปผูกได้นะครับ แล้วผมก็ยัง ยังไงผมก็ต้องเดินโคนไปผูกนะครับ หรือจะปล่อยเขากินก็ได้นะพูดถึงนะก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโคนผมมันฟรีอยู่ไง ต้องเดินโคนขึ้นไปผูกนะ อืม แล้วผมก็ บักตัวนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าเขาจะต่อมาก็ก็ต่อนะ แต่คราวนี้ผมก็จะไม่มี ไม่ <coughs> มีมาเล่นนะครับ ก็จะมีแต่แก๊งขาสั้น นั่นก็คือ ลุกไปก่อนนะครับ ผมไล่ม้าไปทีก่อนนะ คราวนี้เดี๋ยวเขาจะต้องเอาเรือลุกเนี่ย แล้วคราวนี้ ผมจะต้องทำยังไง นะครับเพราะว่าเหมือนโคนมันจะ มันจะฟรีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาลุกผมก็ลงตาเดิมอะครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวนะ มานี่ก่อน เบี้ยตัวริมที่เขากินไปเมื่อกี้นี้เราก็ต้องทิ้งแล้วล่ะเพราะว่า เราควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ หงายลุกไปก่อน นะ อย่างน้อยเราก็ดาหน้ากองทัพเข้าไปก่อนครับ เขาลุกเราก็ลงนะไม่เป็นไรนะ เราลงมานี่ โอ้ยก่อนครับ เดี๋ยวเขาต้องขึ้นตานี้นะ เราต้องหาทางเดินให้มันดีๆสิ ให้ม้ามันไปตกตานั้นน่ะ ต้องเดินยังไงล่ะคราวนี้ เดี๋ยวนะ วนม้านานไหมอ่ะ โอ้ยเดินไม่สวยเลยม้าเราเนี่ย ขึ้นมานี่มานี่ เดี๋ยวดูนะเขาจะทำอะไรเรานะ ม้าเราเดินไม่สวยเลยอ่ะ เดินสวยๆได้ไหมม้า ม้าเราเดินสวยๆได้ไหมอ่ะ วนม้ามานะครับ มาตอนนี้ผมว่าผมเดินม้าโอเคมากเลยนะ อืม เหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปแลกเขาเลยไหม เขาแลกอยู่แล้วล่ะ เขาพร้อมแลก เอ้า อื้อหือ ปะโถเอ้ย แทนที่จะ ไอ้นี่ เนี่ย มันไอ้นี่ไปเยอะนะ จริงๆต้องเดินโคนขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะเอาตัวนี้ไปหงายไง แล้วมันใช่เรื่องไหมเนี่ย นะครับ อืม มาไล่อีกนะ มาไล่โคนเราก็ไม่เป็นไรนะ เรากลับมาผูกไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเป็นรองเลยล่ะคราวนี้ ถ้าไม่โดนกินโคนฟรีอ่ะ เห็นไหม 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 อืม พอโดนกินโคนฟรีแล้วมันก็กลายเป็นเสียจังหวะไปเลยไง นะ เอาขึ้นไป <coughs> ก็เลยทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเขาจะรอให้เราเดิน ให้เราเดินม้าไปตามนู้นแล้วโดนลุกกินฟรีสิครับ ใครก็จะทำกัน นะจ๊ะ <coughs> โอ้ เดินข้าง เดินม้ามาข้างขุนตรงนี้ก็ไม่ได้นะ โดนลุกกินฟรีอีกนะ โอ้โห เหลือเกินเลยอะ นะครับ มานี่ ขึ้นแล้ว อืม ลุกครับ อืม ไม่ได้นะ เราจะอย่างนั้นไม่ได้นะ เราจะเดินอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อ้าว เขาพลาดเหมือนกันครับ เขากลัวว่าจะลุกไอ้นั่นเหรอ โอ้โห เอาคืนให้ขอบคุณมากนะ อืม นี่ก็น่าจะเสมอแล้วนะครับ อืม หาต่อเลยเหรอ ผมลุกไปก่อนครับ ผมลุกอีก เอ้า เอาหลุดหนักเลยคราวนี้ เอ้า ทำไมหลุดง่ายจังเลยครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ อืม